สวัสดีครับ ผมเชฟออฟนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเมนูมานำเสนอนะครับ ชื่อเมนู Brioche Garlic Butter Cream นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับ ที่ผมจะแนะนำให้ใช้กับขนมปัง brioche ชนิดนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ วัตถุดิบที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับ ชื่อ product Easy Puraslim Rich Bun นะครับ จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือสารเสริมคุณภาพขนมปัง จะทำให้ขนมปังของเรานะครับ มีความนุ่มชุ่มชื้นอยู่ และความพิเศษของเขานะครับ ก็คือ product ชนิดนี้นะครับ สามารถลดไขมันลงในสูตรนะครับ ได้ครึ่งหนึ่งครับ ยังทำให้ขนมของเรานะครับ มีความนุ่มชุ่มชื้นอยู่นะครับและทำให้สินค้ามีคุณภาพยาวนานขึ้นครับ product ที่สองนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือสินค้าชนิดนี้ครับ มีชื่อว่า Cremyvit Classic ครับ Cremyvit Classic นะครับ ก็คือคัสตาร์ดครีมสำเร็จรูปนะครับ มาในรูปแบบผงนะครับ คัสตาร์ดสำเร็จรูปนะครับ หน้าตา packaging จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือคัสตาร์ดพร้อมใช้งานเลยนะครับ สามารถเติมแค่น้ำลงไปนะครับ หรือของเหลวนะครับ สามารถใช้งานได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมในการทำขนมปัง brioche กันนะครับ ว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรานำส่วนผสมทั้งหมดนะครับนำไปเข้าเครื่องตีขั้นตอนการผสมนะครับ อย่างแรกที่จะใส่นะครับ แป้งขนมปังอย่างที่สองนะครับพระเอกของเราวันนี้นะครับ Easy Puraslim Rich Bun ครับ ถัดมานะครับ เกลือน้ำตาลครับ นมผงครับ ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้ในการทำขนมปังนะครับ ยีสต์ครับ แล้วก็ตัวไขมันของเรานะครับ วันนี้เราใช้เนยนะครับ ที่ลดลงจากสูตร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมานะครับ ไข่ไก่ครับ ส่วนผสมของเรานะครับ คนให้เข้ากันนาทีแรก หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำลงไป เราจะตีเป็นเวลาช้า สาม นาที เร็ว เจ็ด นาทีนะครับ หลังจากอุณหภูมิโดของเรานะครับ มีอุณหภูมิที่ ยี่สิบหก องศาแล้วนะครับ เราสามารถใส่ตัวกระเทียมเจียวกับใบพาเซ่ลงไปได้เลยนะครับ เราตีเขาให้เข้ากันเป็นเวลา หนึ่ง นาทีก็พอนะครับ แค่ให้เข้ากันครับ ครับ หลังจากที่เราตีขนมปังนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของขนมปังเรานะครับ ขนมปังตัวนี้นะครับ ที่เรามีชื่อว่า brioche นะครับ ตัวขนมปังเรานะครับ ลองสังเกตดูนะครับ จะมีตัวพาสเล่นะครับ แล้วก็กระเทียมเจียวนะครับ อยู่ในโดของขนมปังด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะพักขนมปังเรานะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอการทำครีมนะครับ ว่าขั้นตอนการทำครีม อันดับแรกนะครับ ผมจะใส่ตัว Creamyvit Classic ลงไปเลย น้ำหนัก สองร้อย กรัมนะครับ ใช้น้ำเปล่า ห้าร้อย กรัมนะครับ ขั้นตอนผสมนะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าลูกค้านะครับ ไม่มีเครื่องตีนะครับ เราสามารถใช้มือของเราคนตัว Creamyvit ใช้เวลา สามถึงห้า นาที สามารถจะได้ตัวคัสตาร์ดครีมสำเร็จรูปได้เลย หลังจากที่เราคนให้เข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อของตัวคัสตาร์ดสำเร็จรูปของเรานะครับ เนี่ยครับ จะเนียนเข้ากันนะครับ ไม่มีเม็ดแล้วนะครับ อย่างนี้สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะครับ หลังจากเราได้คัสตาร์ดสำเร็จรูปนะครับ มีจำนวนน้ำหนัก สามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะใส่ตัว butter garlic ลงไปนะครับ จำนวน สามร้อยห้าสิบ กรัม เท่ากัน เราสามารถใส่ลงไปได้หมดเลย ตัวครีมของเรานะครับ วันนี้เราจะใช้ครีมตกแต่งด้านบนก่อนเข้าเตาอบนะครับ ตัวคัสตาร์ดสำเร็จรูปของเรานะครับ สามารถทนอุณหภูมินะครับ สามารถนำเข้าอบได้ หลังจากเราคนให้เข้ากันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัว garlic butter cream เป็นไงครับ ง่ายสะดวกในการใช้งานไหมครับหลังจากที่เราพักขนมปังเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งน้ำหนักกันนะครับ วันนี้นะครับ น้ำหนักที่ผมแนะนำนะครับ เราจะใช้น้ำหนักที่ หกสิบ กรัมต่อขนมปัง หนึ่ง ชิ้นนะครับ หลังจากที่เราตัดแบ่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคลึงขนมปังนะครับ ให้มีลักษณะกลมกันนะครับ หลังจากที่เราปั้นขนมปังเป็นรูปทรงกลมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเขาใส่ลงในพิมพ์นะครับ พิมพ์อันนี้สามารถใช้เป็นแพคเกจจิ้งของเราได้เลยนะครับ นะครับ สามารถใส่เขาลงตรงกลางได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่ ขนมลงไปในพิมพ์แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่เขา อีกครั้งหนึ่งลงในพิมพ์เพื่อ ได้รูปทรงในการอบที่สวยงามนะครับ หลังจากเราปั้นขนมปังเสร็จแล้วนะครับ ผมจะนำขนมปังเรานะครับ เข้าตู้หมักนะครับ วันนี้นะครับผมจะใช้อุณหภูมิในการหมักขนมปังนะครับ อยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศานะครับ ความชื้นอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นาทีนะครับ เวลาขึ้นอยู่กับความร้อน ของตู้ของท่านผู้ชมนะครับ หลังจากเราหมักขนมปังเรานะครับ เป็นเวลา เจ็ดสิบ นาทีนะครับ จะได้ขนมปังนะครับ ขึ้นฟู ประมาณ สาม เท่าตัวนะครับเนี่ยครับสังเกตนะครับ ตอนนี้ขนมปังเราพ้นพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะนำขนมปังเข้าอบนะครับ นี่ครับตัวพระเอกของเราอีกหนึ่งอย่างนะครับ Garlic Butter Cream นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งเขาด้านบนก่อนที่เราจะเข้าอบกัน เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เราจะกรีดตัวด้านบนของขนมปังนะครับ ให้มีรอยก่อนนะครับ เพื่อบีบตัวครีมลงไปด้านบน ใส่ถุงบีบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราบีบเขาได้เลยครับ ลงไปด้านบนนะครับ หลังจากเราบีบตัวครีมไปด้านบนนะครับ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าอบนะครับ เรายังมีหนึ่งอย่างโรยชีสด้านบนด้วยนะครับ ครับ ชีสที่ผมนำมาใช้วันนี้นะครับ ก็คือมอสซาเรลล่าชีสนะครับ จะทำให้ขนมเรานะครับ มีหน้าตาสวยงามมากขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะอบขนมของเรานะครับ ด้วยไฟบน สองร้อยสิบ องศา ไฟล่าง หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะครับ เป็นเวลา สิบสาม นาทีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู Brioche Garlic Butter Cream ของเรานะครับ ยังไงครับ สีสันน่ารับประทานไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับว่า texture ของตัว Garlic Butter Cream นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เนี่ยครับ ตัว Garlic Butter Cream ของเรานะครับ ยังมีลักษณะ texture ครีมอยู่ด้านบนด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับ ด้านในของขนมเราก็จะมี ตัวกระเทียม ตัวใบพาสเล่อยู่ด้วยนะครับ ผมก็ขอฝากติดตามเมนูใหม่ๆได้ที่ Facebook Puratos Thailand ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีนะครับ